เทพวิ่งบนสนามฟลอร์หญ้าหรือจะสู้คนที่บินได้ ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation คุณอยากจะกินอะไรเป็นมื้อสุดท้ายในชีวิต ถ้าเกิดคุณถามผมนะ ผมตอบเลยว่ากินที่บ้าน เพราะว่าผมนี่มีเชฟ อันดับหนึ่งอยู่กับตัว ไอ้คำถามที่บอกว่ามื้อสุดท้ายจะเป็นอะไรเนี่ย คุณอยากจะกินอะไร มันยากพอๆกับการที่จะต้องเลือกว่านักกีฬาที่สุดยอดที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาคือใคร บางคนบอกว่าเมสซี่ บางคนบอกโรนัลโด บางคนบอกไทเกอร์วูดส์ บางคนบอกแมนนี่ปาเกียว บางคนบอก เมเอลียา เมรัชนก โอ้มันพูดกันยากมาก แต่ว่าโพลที่เมืองนอกทางตะวันตกเขาทำมาครับว่า เทพวิ่งบนสนามฟลอร์หญ้าหรือจะสู้คนที่บินได้ แต่อย่างไรก็ตามโพลเมืองนอก ผมจะไปให้เหนือกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งครับ ผมจะเปรียบเทียบสิ่งที่โพลเมืองนอก และไม่มีโพลไหนในโลกนี้เคยทำคือเอาสองนักกีฬาที่เขากำลังถกเถียงกัน มาเทียบทั้งทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อจัดไปโดนใจดูให้จบครับ
ทั่วโลกได้โหวตกันแล้วว่า ใครจะเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดตลอดกาล สองตัวพ่อแห่งวงการกีฬาที่ทั้งโลกต้องนึกถึง เพราะเทียบกันทุกวินาที เมสซี่และโรนัลโด เมสซี่เทพแห่งอาร์เจนสะสมความสำเร็จไว้มากมาย ในระดับสโมสร เขาช่วยพาทีมยักษ์ใหญ่แห่งสเปน บาร์เซโลนาจัดไปกว่า ยี่สิบ แชมป์ในประเทศ คว้าถ้วยศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปมาอีก สี่ ได้รางวัลลูกฟุตบอลทองคำที่ว่ากันว่าคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับวงการฟุตบอลมาอีก หก ส่วนคู่แข่งตลอดกาลอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ตัวพ่อแห่งโปรตุเกสชายที่น่าจับตามากที่สุดทั้งในและนอกสนาม เพราะสีสันมากมาย โรนัลโดจัดไปหลายแชมป์กับหลายสโมสร ทั้งในลีกโปรตุเกส และเริ่มมาเป็นที่จับตาตั้งแต่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดไปพาสโมสรคว้าแชมป์ในประเทศในยุโรป และระดับโลกอีก เก้า แชมป์ ย้ายมาสเปนร่วมทัพกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจัดไปอีก สิบห้า แชมป์ และการเดินทางล่าสุดคือการพายูเวนตุสตัวพ่อแห่งอิตาลีคว้าแชมป์ลีกไปอีกหนึ่ง และเด่นที่สุดคือการพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าถ้วยฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่เป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของประเทศ คว้ารางวัลลูกฟุตบอลทองคำอีก ห้า แต่พวกเขาไม่ได้ติดท็อป สิบ ซะด้วยซ้ำ เมสซี่ได้อันดับที่ สิบสี่ ส่วนโรนัลโดได้ที่ สิบห้า ทำให้เกิดประเด็นมากมายว่าผลโหวตนี้ตัดสินจากอะไร แต่พักดราม่าไว้ก่อน ผลโหวตจากคนทั่วโลกนี้นักกีฬาที่เก่งที่สุดตลอดกาลก็คือ เอ็ม เจ ไมเคิล จอร์แดน เจ้าของฉายาสายการบินแอร์จอร์แดน นักบาสระดับตำนานที่ทุกคนจะรู้กันว่า วงการบาสเกตบอลในยุค เก้าสิบ ไม่มีใครสู้เขาได้ จัดไปกับแชมป์ เอ็น บี เอ ถึง หก สมัย รางวัลผู้เล่นที่ดีที่สุดอีก หก รางวัลส่วนตัวอีกกว่า สามสิบ รางวัล จากนักบาสสู่นักธุรกิจ มีการคำนวณออกมาว่า ธุรกิจของ เอ็ม เจ มีมูลค่ามากกว่า สี่หมื่น ล้านบาท แต่ที่โดดเด่นที่สุดของ เอ็ม เจ ก็คือการบิน และเมื่อปลายปีที่แล้ว คริสเตียโน โรนัลโดก็เพิ่งโชว์การ take off บินโขกมาเหมือนกัน วันนี้ Sport Mafia จะมาเทียบกันว่าโรนัลโดกับจอร์แดนใครสูงกว่ากัน จากนัดที่ยูเวนตุสบุกไปเอาชนะแซมโดเรีย สองหนึ่ง ลูกที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือลูกนี้ โรนัลโดกระโดดสูงเหนือพื้นถึง เจ็ดสิบเอ็ด เซน ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานของบรรดาจอมยัดห่วงหลายๆคน ที่เฉลี่ยแล้วจะกระโดดเหนือพื้นได้ประมาณ เจ็ดสิบ เซน ซึ่งจากประวัติของ เอ็ม เจ เขาสามารถกระโดดเหนือพื้นได้สูงที่สุดถึง หนึ่งร้อยสิบ เซน มากกว่าโด สี่สิบ เซน และสามารถบินค้างอยู่บนอากาศได้ถึง ศูนย์จุดเก้าสอง วินาที ซึ่งลูกโขกของตัวพ่อโปรตุเกสนี้ โรนัลโดก็สามารถค้างกลางอากาศได้พอๆกัน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โรนัลโดได้โชว์การ take off จากพื้น ลูกโขกนี้ก็ทำเอาเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปโวยเอฟราแนวรับเบอร์สามว่าทำไมไม่รู้จักกระโดดกันโรนัลโด แต่พอเซอร์อเล็กซ์กลับไปดูภาพช้าก็รู้ว่า ตัวเองบ้าหรือเปล่าที่ไปด่าลูกทีม เพราะโรนัลโดกระโดดได้สูงถึงขนาดหัวเข่าของเขาสูงพอๆกับหัวแนวรับเลย มันก็น่าคิดว่าถ้าโรนัลโดมาบินยัดห่วง กับจอร์แดนมาบินเซฟลูกยิงในฐานะผู้รักษาประตู ใครจะประสบความสำเร็จกว่ากัน